น้องเกย์กะเทยที่ต้องไปเกณฑ์ทหารฟังทางนี้ค่ะ พี่ซิสเตอร์มีอะไรมาบอก สำหรับน้องๆที่มีความหลากหลายทางเพศอย่างเกย์กะเทยหรือผู้หญิงข้ามเพศ ทราบใช่ไหมคะ ว่าเราต้องมีใบรับรองเพศสภาพ มายืนยันความเป็นเราในวันเกณฑ์ทหาร เราถึงจะผ่านการเกณฑ์ทหารในปีนั้นค่ะ ที่ผ่านมาน้องๆที่ยังไม่ศัลยกรรมเสริมหน้าอก ผ่าตัดแปลงเพศ หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ที่ไปเกณฑ์ทหาร แต่ไม่มีใบรับรองเพศสภาพ ไปใช้เป็นเอกสารสำคัญในการยืนยันความเป็นเรา ไม่ว่าน้องจะผมยาวหรือผมสั้น แต่งกายเป็นชายหรือเป็นหญิง น้องจะไม่ผ่านการเกณฑ์ทหารในปีนั้น และต้องกลับมาใหม่ถึง 3 ปี ถึงจะผ่านการเกณฑ์ทหาร โดยที่ใบสด43 จะระบุว่าเราเป็นผู้ที่มีเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด ตามประกาศของกระทรวงกลาโหม ฉบับที่ 75 ในพระราชบัญญัติรับราชการทหารค่ะ คงไม่มีใครอยากเสียเวลาถึง 3 ปี เพียงเพราะไม่มีใบรับรองเพศสภาพหรอกนะคะ ดังนั้นใบรับรองเพศสภาพจึงเป็นเอกสารสำคัญ ที่จะทำให้เราผ่านการเกณฑ์ทหารตั้งแต่ปีแรกค่ะสำหรับขั้นตอนการขอใบรับรองเพศสภาพไม่ได้ยุ่งยากมากกว่าที่เราคิด มีขั้นตอนอะไรกันบ้าง ไปดูกันค่ะ
ขั้นตอนการขอใบรับรองเพศสภาพมีดังนี้ครับ เริ่มจากขั้นตอนแรก ให้น้องๆดูว่ามีสถานพยาบาลไหนบ้าง ที่อยู่ในสังกัดกองทัพบก ที่มีบริการทางจิตแพทย์ รวมไปถึงสถานพยาบาลจิตเวช 13 แห่งทั่วประเทศ สะดวกไปที่ไหนสามารถไปได้ โดยไม่จำเป็นต้องเป็นสถานพยาบาลตามภูมิลำเนาของเราครับ หลังจากนั้นให้น้องๆติดต่อสถานพยาบาลเพื่อทำการจองคิว โดยการโทรศัพท์ไปสอบถามคิวเบื้องต้น หากยังมีคิวว่าง ให้น้องๆเดินทางไปจองคิวด้วยตนเองที่สถานพยาบาลนั้นๆ อย่าลืมนำบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ หลังจากดำเนินการจองคิว ทางสถานพยาบาลจะทำบัตรนัดที่แสดงวันและเวลา เพื่อให้ทางจิตแพทย์ทำการตรวจร่างกาย และจิตใจของเราอย่างละเอียดครับ เมื่อถึงวันนัด ให้น้องๆเดินทางไปที่สถานพยาบาลที่ทำการนัดไว้ แนะนำให้ไปถึงก่อนเวลานัด 30 นาที เพื่อจะได้มีเวลาในการเตรียมตัวก่อนเข้าตรวจร่างกายและจิตใจอย่างละเอียดโดยจิตแพทย์ครับ เอกสารสำคัญที่น้องๆต้องเตรียมไปในวันนัด หรือวันตรวจร่างกายและจิตใจมีดังนี้ครับ 1. บัตรนัด 2. บัตรประจำตัวประชาชน 3. ใบสำคัญสด9 4. หมายเรียกเข้ารับราชการทหาร หรือใบสำคัญสด35 5. หลักฐานการเปลี่ยนชื่อสกุลฉบับจริง ถ้ามีการเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลครับ 6. ค่าใช้จ่ายในการขอใบรับรองเพศสภาพ แต่ละสถานพยาบาลจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่เท่ากัน ประมาณ 500 ถึง 2,000 บาท แนะนำให้น้องๆสอบถามค่าใช้จ่ายให้เรียบร้อยตั้งแต่วันจองคิวครับ หลังจากน้องๆทำการตรวจร่างกายและจิตใจอย่างละเอียดโดยจิตแพทย์เรียบร้อยแล้ว ทางสถานพยาบาลจะจัดส่งใบรับรองเพศสภาพไปให้น้องๆตามชื่อและที่อยู่ที่น้องๆได้แจ้งไว้ครับ ซึ่งผลการตรวจโดยจิตแพทย์ต้องระบุใบรับรองเพศสภาพว่า ภาวะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด หรือข้อความที่คล้ายกัน จึงจะสามารถใช้ใบรับรองเพศสภาพนี้ได้ครับ เพียงเท่านี้น้องๆก็จะได้ใบรับรองเพศสภาพไปใช้เป็นเอกสารสำคัญในวันตรวจเลือกทหารกองเกิน โดยไม่ต้องเสียเวลาไปหลายปีครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่มูลนิธิซิสเตอร์พัทยา และมูลนิธิซิสเตอร์ศูนย์ระยอง
การขอใบรับรองเพศสภาพอาจใช้เวลา 2-3 เดือน ดังนั้นรีบไปตั้งแต่เนิ่นๆ จะดีที่สุดค่ะ น้องๆ สามารถไปขอใบรับรองเพศสภาพได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม จนถึง 25 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ แนะนำว่าให้รีบดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม ถ้าช้ากว่านั้นอาจจะไม่ทันการเอาได้ค่ะ หากมีคำถามเพิ่มเติมสามารถเม้นคำถามทิ้งไว้ และพี่ซิสเตอร์จะรีบมาตอบ สวัสดีค่ะ